สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการคุยข่าวเล่าเรื่องศิลป์นะคะ วันนี้อยู่กับกุ๊กกิ๊กจิรพิญญาปิติมณอารีเช่นเคยค่ะ และเราจะมาพบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบนาฬิกาสามสิบนาทีผ่าน สอง ช่องทางแพลตฟอร์มออนไลน์เช่นเคยนะคะ กับแพลตฟอร์มแรกใน YouTube ช่องสถานีวัฒนธรรมค่ะ อีกหนึ่งแพลตฟอร์มก็คือ Facebook ที่ตอนนี้เรายังคงถ่ายทอดอยู่ในเพจสถานีวัฒนธรรมเช่นเดียวกัน คุณผู้ชมเข้ามาแล้วอย่าลืมนะคะ อย่าชมเพลินค่ะ สามารถกดไลค์กดแชร์รวมไปถึงส่งคอมเมนต์มาร่วมพูดคุยกันได้ตลอดทั้งรายการเลย ที่สำคัญฝากกันเอาไว้ด้วยนะคะ ว่าอย่าลืมกดติดตามหรือว่ากด subscribe ในช่องสถานีวัฒนธรรมด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆจากกรมส่งเสริมวัฒนธรรมได้ก่อนใครค่ะ และสำหรับกระทรวงวัฒนธรรมได้มีการจัดงานใต้ร่มพระบารมี สองร้อยสี่สิบ ปีกรุงรัตนโกสินทร์ขึ้น ระหว่างวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ เมษายนที่ผ่านมา เนื่องในโอกาสครบรอบปีการสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบห้า โดยงานนี้จัดต่อเนื่องมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด แล้ว เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ และเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ปฐมกษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรี และพระมหากษัตริย์ในพระบรมราชจักรีวงศ์ทุกพระองค์ ที่ทรงทำนุบำรุงบ้านเมืองให้มีความผาสุกและมีความเจริญรุ่งเรืองในทุกด้าน สืบมาจนถึงปัจจุบันที่ครบรอบ สองร้อยสี่สิบ ปี แห่งการสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์ค่ะ และมาจนถึงวันนี้นะคะ คุยข่าวเล่าเรื่องศิลป์ของเราก็ยังคงอยู่กับผู้ใหญ่นะคะ ผู้ใหญ่บ้านนะคะ ในชุมชนบ้านดอนในหรือว่าพี่ส้มของเรานั่นเอง เขาเรียกว่าเป็นผู้หญิงแกร่งแห่งชุมชนนี้เลยที่นำพาชุมชนจากก่อนหน้านี้ที่ยังไม่มีใครคิดเรื่องของการท่องเที่ยว มาจนถึงจุดที่ปัจจุบันกลายเป็นการท่องเที่ยวโดยชุมชนไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันต่อว่าถ้าเราเป็นนักท่องเที่ยวแล้วไปเที่ยวที่ชุมชนบ้านดอนใน เราจะได้ไปประสบพบเจอกับประสบการณ์ใหม่ๆอะไรบ้างนะคะ ขอต้อนรับเลยนะคะสำหรับพี่ส้มค่ะ คุณอัจฉรีเสริมทรัพย์นะคะ ผู้นำชุมชนบ้านดอนในหรือว่าผู้ใหญ่ส้มของเรานั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาตามคำเรียกร้องของพิธีกรเองนะคะ อีกหนึ่งเทปสำหรับพี่ส้มนะคะ ถามกันต่อเลย หลังจากที่คราวที่แล้วเราได้ไปพูดคุยกันถึงจุดเริ่มต้นของชุมชน ความเป็นมาเป็นไปในการก่อตั้งเป็นการท่องเที่ยวโดยชุมชนไปแล้ว วันนี้พามาดูกันต่อว่าถ้าเราเป็นนักท่องเที่ยว เราไปเที่ยวที่ชุมชนบ้านดอนในเนี่ย เราจะได้มีประสบการณ์ใหม่ๆในการท่องเที่ยวยังไงบ้างคะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะ ถ้านักท่องเที่ยวที่ฮือฮาเลยอ่ะ ที่ชุมชนของผู้ใหญ่ส้มก็คือแห่กันไปกินอาหารทะเลนะคะ
อ่า อุ๊ยของชอบหนูเลย <laughs>
เพราะว่าตอนนี้ใช่เพราะว่าตอนนี้นักท่องเที่ยวอ่ะเอ่อหลังจากที่เขาไอ้เรื่องโควิดนะคะมัน
ค่ะ
ผลกระทบนะคะจากโควิดเนี่ยทำให้คณะแบบใหญ่ๆอ่ะคณะแบบเป็นร้อยคนเป็นแปดสิบคนอะไรเงี้ย
อืม ก็จะไม่ได้ละ
ต้อง ต้องต้องต้องหยุดไปนะคะ
ค่ะ
ทีนี้ก็จะเป็นแบบมาแบบกลุ่มเล็กๆมาแบบครอบครัวอย่างเงี้ยผู้ใหญ่ส้มก็หาหาในเรื่องใหม่ๆให้กับนักท่องเที่ยวก็คือทะเลแหวกนะคะ
อืม ค่ะ อ๋อ มีทะเลแหวก
ใช่ มันเป็นปรากฏการณ์จริงๆแล้วอะทะเลแหวกเนี่ยมันมีมาตั้งมันมีมาตั้งนานแล้วมันมีมาตั้งแต่สมัยไหนๆแล้วสมัยตั้งแต่ที่พี่ส้มยังไม่มามันก็มีมาแล้วแหละ
อืมแสดงว่าคนในชุมชนน่ะเขาชินแล้ว
ใช่
ค่ะ
ที่เนี้ยมันจะมันจะวิเศษตรงที่บอกว่าตั้งแต่สมุทรสงครามสมุทรสาครมาจนถึงบางตะบูนอำเภอบ้านแหลมผู้ผู้ใหญ่ส้มอยู่อำเภอบ้านแหลมนะ
ค่ะ
อยู่เป็นตำบลสุดท้ายของอำเภอบ้านแหลมโคลนน่ะทะเลโคลนน่ะ
อืม
ก็จะไปหมดที่ตำบลแหลมผักเบี้ยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ไปเกิดทรายที่ตำบลแหลมผักเบี้ยเหมือนกันถ้าสโลแกนในเรื่องของท่องเที่ยวจะบอกว่าโคลนก้อนสุดท้ายสู่ทรายเม็ดแรกนะคะ
อ๋อ
โคลนก้อนสุดท้ายเกิดขึ้นเกิดขึ้นอันนี้คือเรื่องท่องเที่ยวนะคะเกิดขึ้นที่แหลมผักเบี้ยแล้วก็มาหมดที่แหลมผักเบี้ยมาเกิดทรายที่แหลมผักเบี้ยตั้งแต่แหลมผักเบี้ยไปจนถึงชะอำหัวหินไปทางภาคใต้ก็จะไม่มีโคลนแล้วนะคะแล้วนอกจากนี้
อ๋อ ค่ะ
เกลือนะคะเกลืออำเภอบ้านแหลมจะเป็นแหล่งเกลือที่ใหญ่ที่สุดเลยเราจะวิ่งเส้นทางเนี้ยเส้นทางคลองโคนเข้าไปนะคะจะเป็นเส้นทางถนนลิวิล่านะคะก็จะเห็นนาเกลือเยอะแยะหมดเลยเกลือก็ไปหมดที่ตำบลแหลมเบี้ยเหมือนกันนะคะ
ค่ะ อืม
ก็สโลแกนของนักท่องเที่ยวจะบอกว่าต้นทางทรายปลายทางเกลือนะคะ
อืม
เป็นต้นกำเนิดของทรายแล้วก็เป็นปลายทางของเกลือนะอีตรงที่บอกว่าเป็นรอยต่อระหว่างทะเลโคลนกับทะเลทรายเนี่ยมันก่อให้เกิดเหมือนมีทะเลแหวก
อืม
ผู้ใหญ่ส้มเคยไปที่ชุมพรไปเกาะพิทักษ์นะคะ
ค่ะ
ก็ไปเห็นตรงนั้นแล้วบอกว่าโอ๊ยที่บ้านเราก็มีนะคะ
เออ
ตรงนั้นเลยเป็นจุดประกายที่ให้ผู้ใหญ่ส้มกลับมาแล้วก็มาทำตรงนั้นนะเป็นแหล่งท่องเที่ยวชมทะเลแหวก
ค่ะ
ตอนนี้ผู้คนน่ะมามาชมทะเลแหวกของผู้ใหญ่ส้มเนี่ยเยอะมากนะคะแล้วก็วิธีการมาก็ต้องโทรโทรมาก่อนผู้ใหญ่ส้มจะบอกว่าโทรมาจองก่อนนะเพราะว่าพี่ส้มจะดูมันจะมีตารางน้ำเขาเรียกมาตราน้ำนะ
อืม ค่ะ
ดูว่าในแต่ละวันเนี่ยจะปล่อยให้นักท่องเที่ยวออกไปกี่โมง
อ๋อแสดงว่าคือเขาจะมีเวลาที่ที่ควรจะออก
พี่ส้มอ่ะ ใช่
การจะไปชมทะเลแหวกของที่ชุมชนพี่ส้มเนี่ย คือเวลาไหนดีสุด หรือว่าแล้วแต่วัน
ก็ ต้องแล้วแต่วันมันแล้วแต่น้ำ
ค่ะ
อ่าสมมติว่า สมมุติว่าน้องจะไปวันอาทิตย์โทรมา
ค่ะ
พี่ส้มจะไปดูทะเลแหวกวันอาทิตย์ พี่ส้มก็จะดูในวันอาทิตย์นั้นน่ะ จะไปได้กี่โมง
อ๋อ
พี่ส้มก็จะบอกว่าต้องมาถึงที่นี่สมมุติว่าสิบเอ็ดโมง
จ้ะ
ก็จะปล่อยให้ออกไปแค่สองชั่วโมงชั่วโมงครึ่งสองชั่วโมงพอ
อ๋อ
นะคะก็ทุกคนก็จะออกไปแล้วก็ตื่นตาตื่นใจมากๆเลยอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของท่องเที่ยวทางธรรมชาตินะคะแต่กันยาตุลาพฤศจิกาก็สามารถชมทะเลชมชมปลาวาฬบูด้านะคะ
อืม ค่ะ
ปลาวาฬบูด้าตัวจริงนะ
อ๋อ เหรอ ในชุมชนมีเหรอคะ
ใช่ ใช่
โอ
กันยาตุลาพฤศจิกาสามเดือนเนี่ยก็นักท่องเที่ยวก็จะแห่กันไปชมปลาวาฬ
้ ค่ะ ค่ะ
ส่วนพวกเราชาวบ้านก็จะมีหน้าที่ขาย
อืม
ขายทางเรือขายอาหารขาย
อ๋อ
ขายอะไรก็ได้ที่มัน ที่มันสามารถ
รองรับนักท่องเที่ยวไง
อ่าเอาเงินเข้ามา
ในชุมชนได้
ในกระเป๋าหรือว่าในชุมชนได้แค่นั้นนะคะ
ค่ะ โหดีจัง
แล้ว ใช่แล้วนอกจากนี้ธนาคารปูม้าของผู้ใหญ่ส้มผู้ใหญ่ส้มก็ ก็ต่อยอดให้ในเรื่องของถ้านักท่องเที่ยวมามากินปู พี่ส้มก็จะบอกว่ากินปูหนึ่งตัวปล่อยปูร้อยตัว
หืม
เป็นโครงการที่คนพอลาคนมากินปูอ่ะ เขาก็จะเอา ไข่ปูอ่ะไข่ปูที่เขาเขียนในธนาคารนะต้องไปเห็นด้วยตามันจะมีชีวิต
ค่ะ
มาใส่ตู้ไว้แล้วก็มีตู้มีตู้สำหรับบริจาคแล้วก็มีกระป๋องให้พอลาลูกค้าพอลาคนมากินนะผู้ใหญ่ต้นจะบอกว่าปล่อยปูดูธนาคารปูม้าแล้วก็มาปล่อยปูตามโครงการกินปูหนึ่งตัวปล่อยปูร้อยตัวเพื่อที่จะได้ช่วยกันฟื้นฟูให้มันมีอัตราปูมาเพิ่มขึ้นอีกอะไรเงี้ย
อนุรักษ์ นี่เข้าใจคิดมากเลยนะคะเข้าใจคิดมากเพราะว่าจริงๆแล้วคนไทยเป็นคนที่ชอบทำบุญ
ค่ะ
แล้วก็รู้สึกดีกับการที่เราได้กินปูแล้ว
ใช่
แต่ว่าเราแบบว่าได้ปล่อยปูด้วยนะอะไรแบบเนี้ยเออ
ปล่อยปูด้วยแต่ถ้าเกิดอยากจะปล่อยให้ได้ใจพาไปปล่อยตรงจุดชมวิวทรายเม็ดแรก
ค่ะ อา
หรือไปทะเลแหวก ผู้ใหญ่ก็จะบอกว่า ปล่อยปูดูทะเลแหวก
ค่ะ
เอาปูไปด้วยคนละหนึ่งกระป๋อง
โอ้ หิ้วไป
ออกไปใช่ออกไปนั่งเรือนั่งเรือ
<chuckles> ค่ะ
เรือค่าค่าเช่าเรือเหมาลำสองสองถึงหกคนลำละหนึ่งพัน
ค่ะ
เป็นเรือชาวประมงนี่แหละเรือ เรือที่เขาไปออกทะเลมานี่แหละ พี่ส้มก็จะจัดเป็นคิว
อื
อืมเป็นคิววันนี้ถึงใครวันนี้ถึงใครเนี่ยก็ทุกคนก็
ม ค่ะ
เงินก็เอาไป
ก็
ก็ไม่เกี่ยวกับ
อ๋อ
ไม่เกี่ยวกับพี่ส้ม
ไม่เกี่ยวกับทางพี่ส้ม
ใช่
ก็คือถือว่าให้คนในชุมชนจริงๆ
ค่ะ
อา
ส่วนพอเราขึ้นมาแล้วก็มาทานอาหารที่ ที่กลุ่มวิสาหกิจชุมชน
อา
แต่ที่กลุ่มวิสาหกิจชุมชนนั้นนะไม่ได้เปิดทุกวันนะคะ
ค่ะ
เปิดแค่ศุกร์เสาร์อาทิตย์หรือวันหยุดนักขัตฤกษ์นะคะ
อ๋อ
ถ้ากิจกรรมดูงานก็สามารถดูได้ทุกวันนะดูได้ทุกวันพวกฐานเรียนรู้แต่นอกืจากนี้พี่ส้มก็ยังต่อยอดในเรื่องของเอ่อสาธิตในเรื่องของผ้ามัดย้อมจากเปลือกกงกลางอีกด้วยนะ
ค่ะ อ ม อืมเอาเปลือกโกงกางมาทำเหรอคะ
เปลือกกงกลางใช่ เดิมอ่ะเขาใช้เปลือกกงกลางเนี่ยย้อมเครื่องไม้เครื่องมือย้อมอวนย้อมแหย้อมเครื่องมือการทำประมง
อา
พอเรามาเด็กรุ่นเนี้ยเด็กรุ่น
รุ่นหนูเนี่ย
รุ่นรุ่นหนูแหละ
ค่ะ
ก็เลยคิดว่าน่าจะเอาเปลือกเนี้ยเอามาย้อมเป็นเป็นเสื้อเป็นเป็นของแฟชั่นของขอ้งของสตรีใช่เป็นกางเกงเป็นเสื้อแฟชั่นก็มีอยู่ที่ชุมชนเลย
ของใช กระเป๋าอะไรแบบเนี้ย ค่ะ อา
แล้วก็ถ้าเกิดใครอยากจะสาธิตก็มีวิทยากรสอน
อื
อืมอันนี้เนี่ยถ้าเกิดในเรื่องของท่องเที่ยวนะ
ม ค่ะ อุ๊ยดีจังเลยมีหลายอย่างมากเลยนะ
คือครบวงจร
ครบวงจรเลยนะ
ใช่
ก็คือถ้าคุณผู้ชมไปเนี่ย ไปเมืองติดทะเลทั้งทีนะ เราก็ได้สัมผัสกับวิถีชีวิตของคนริมน้ำ มีแบบว่าพาไปดำน้ำ มีอะไรอย่างงี้ไหมคะ?
ถ้าดำน้ำอ่ะตอนนี้ไม่มีมีแต่ตกปลา
โอ้ มีตกปลา
ค่ะตกปลาเขาจะมีเรือสำหรับพาไปตกปลาแล้วก็ดูมันจะเป็นเหมือนปฏิทินเลยนะกันยาตุลาพฤศจิกาชมปลาวาฬบูด้า
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
นะพฤศจิกาธันวามกราก็จะชมนกอพยพมาจากเมืองหนาวเจอบนสันบนสันทรายที่เรียกว่ารอยต่อระหว่างทะเลคนกับทะเลทรายอ่ะ
อา ค่ะ
จะเป็นแหล่งดูนกที่ใหญ่ที่สุดในประเทศนะคะ
อื้อฮือ
ชาวต่างชาติเขาก็จะตาม
ค่ะ
ตามนกพวกนี้ไปนะคะ
ค่ะ
ทางเราก็จะมีหน้าที่ขาย
โอ้ ค่ะ
ขายอย่างเดียวนะ
<laughs>
แล้วก็พอพอลา
ขายของเก่งมาก
ใช่พอลาเสร็จแล้วมกราใช่พอลามกราเนี่ยปลายเดือนมกราจะสามารถชมทะเลแหวกได้ไปยันไปยันถึงเดือนตุลาเลย
พอถัดไปมกรา อืมก็เกือบทั้งปีแล้วนะ
ชมได้ ใช่ชมได้เลยแต่ว่าในช่วงเวลาเนี้ยก็จะมีนาเกลือ
ค่ะ
ให้ชมพลาเกลือเขาขึ้นเป็นกองกองแหลมๆเห็นไหม
ค่ะ
พอลารถวิ่งผ่านหรือแดดแดดแรงๆก็จะเห็นระยิบระยับเหมือนยังกับเพชรเลย
ใช
นะสวย่มากๆเลยแล้วก็ชมฐานเรียนรู้ในชุมชน
อา
อันนี้เขาเรียกว่าเป็นปฏิทินสำหรับให้นักท่องเที่ยวเนี่ย
ค่ะ
มาได้ครบวงจรเลยแล้วนอกจากนี้ที่ชุมชนของพี่ส้มอ่ะก็ยังมีที่พัก
โอ้โฮ อา
มีโรงแรมนะคะ
เนี่ยแหละที่หนูจะถามเลยเพราะว่าฟังพี่ส้มเล่าเนี่ย แล้วรู้สึกว่าการไปเที่ยวที่ชุมชนบ้านดอนในเนี่ย วันเดียวน่าจะไม่พอ
ค่ะ
One day trip ไม่มีอยู่จริงสำหรับชุมชนนี้ เพราะว่ามีหลากหลายสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจมากๆเลย ทีนี้สำหรับที่พักเป็นยังไงบ้างคะ?
ที่พักก็จะเป็นหนึ่งเป็นโฮมสเตย์แต่ไม่ได้เป็นโฮมสเตย์แบบแบบอยู่ด้วยกันนะ
ค่ะ
เป็นโฮมสเตย์แบบกึ่งบังกะโล
อ๋อ ก็ดีนะ
เป็นหลังๆ
มีความเป็นส่วนตัวเลย
ใช่เพราะว่านักท่องเที่ยวอ่ะเขาไม่ชอบหรอกที่จะไปอยู่ด้วยกันแบบแบบทางทางที่
กับคนในชุมชนบางทีอะไรอย่างเงี้ยเออ
ทางอีสานที่ทำอ่ะที่ว่าไปอยู่ด้วยกันทำข้าวกินด้วยกันอะไรเงี้ยคือนักท่องเที่ยวเขาไม่ชอบแบบนั้นเขาจะชอบแบบอยู่ตามลำพังอยู่กันตาม
อืม มีความส่วนตัวนิดหนึ่ง
ที่ชุมใช่ชุมชนก็เลยเป็นกึ่งบังกะโล
ค่ะ อุ๊ยก็ดีนะ
เป็นหลังๆนะก็จะรับนักท่องเที่ยวได้ทั้งหมดนะหนึ่งบัสสามารถรับได้หนึ่งบัสนะคะแล้วก็นอกจากนี้ในชุมชนก็ยังมีโรงโรงแรมชื่อโรงแรมไอทารารีสอร์ทแอนด์สปาจะเป็นโรงแรมใหญ่
ค่ะ อืม อา
เป็นเหมือน
รับนักท่องเที่ยวได้เลย
ใช่รับได้เป็นเยอะอะรับได้แต่ว่าราคาจะสูงหน่อยหนึ่ง
เนาะ อา ก็แล้วแต่คนว่าถ้าหากว่าไปแล้วอยากจะชื่นชมธรรมชาติหรือว่าอยู่
อินเตอร์เลยเป็นอินเตอร์เลยอะ
อ๋อ อินเตอร์หน่อยก็จะไปอยู่โรงแรมก็ได้
โรงแรม
อย่างงั้นแล้วแต่นะคะ
ใช่ค่ะ
ก็ดีนะ ถือว่านักท่องเที่ยวเนี่ยสามารถได้ประสบการณ์ใหม่ ๆ ได้แบบเต็มที่เลย ถ้าหากว่าไปนอน ส่วนใหญ่เขาจะไปนอนกันกี่คืนคะ เวลานักท่องเที่ยวไป
ส่วนใหญ่ก็หนึ่งคืน
อ๋อ
หนึ่งคืนถ้าเกิดว่า
สองวันน่ะได้เลย ก็คือไปเที่ยวแบบสบาย ๆ เสาร์อาทิตย์
พี่ส้มก็ทำในเรื่องของ one day trip นะทำในเรื่องของสองวันหนึ่งคืนด้วย
ค่ะ อา
ทำเป็นโปรแกรมเรื่องท่องเที่ยวด้วยนะ
ค่ะ
ก็จะชมกิจกรรมทั้งหมดที่พี่ส้มเล่าให้ฟังเนี่ย
ค่ะ
มีทั้งอาหารมีทั้งอะไรเครื่องดื่มอยู่ในนั้นเสร็จเลยแล้วพร้อมกับฐานเรียนรู้กิจกรรมทั้งหมดก็คือ
อืม ค่ะ
อยู่ในนั้นเลยชมโครงการพระราชดำริด้วย
อาโอ้
ค่ะอยู่อยู่ในนั้นเลยคนหนึ่งพี่ส้มจะบอกว่าเอ่อหนึ่งสามถึงห้าคน
ดีจัง หนูว่า ค่ะ
สองพันสองร้อยห้าสิบต่อหัว
อ๋อ โอ้โฮ ราคาดีนะแต่ว่าได้แบบว่าหลายอย่างเลย
ค่ะ
ได้ทั้งกิน ได้ทั้งเที่ยว
เที่ยว
โดยเฉพาะอาหารทะเลเนี่ยถูกใจหนูมากเลย ชอบกินมาก
ใช่อาหารทะเล
เออสดเลยอะริมทะเล
อาหารทะเลใช่อาหารทะเลของที่บ้านพี่ส้มอ่ะโดยเฉพาะพวกกุ้งหอยปูปลาอะไรเงี้ยจะใช้วัตถุดิบที่อยู่ในชุมชนทั้งหมด
ค่ะ
ที่ที่พี่ส้มบอกนักท่องเที่ยวหรือว่าบอกคนที่ไปกินนะคะบอกว่าเอ่อปูม้าอย่างเช่นปูม้าเนี่ยจะไม่เอาของที่อื่นเลย
อืม
ปูม้าจะต้องใช้ปูม้าที่อยู่ในชุมชนจะเป็นปูม้าที่ชาวชาวบ้านจับมาอย่างเดียวเท่านั้น
อา ค่ะ ทุกอย่างส่วนใหญ่จะเป็นของในชุมชน เพื่อให้ทั้งผู้ผลิตและผู้บริโภคมั่นใจแน่แน่นอนว่าทั้งรสชาติแล้วก็คุณภาพคุ้มเกินราคาแน่นอน
ค่ะ
แต่ว่า โอ้โฮ ฟังแบบนี้แล้วก็อยากจะไปเที่ยวจังเลย เชื่อว่าคุณผู้ชมที่รับชมอยู่ก็อยากจะไปเหมือนกัน ใครที่มี แพลน แล้วอยากจะติดตามไปเนี่ย ติดตามได้ช่องทางไหนได้บ้าง หรือว่าโทรติดต่อได้ไหม ยังไงบ้างคะ?
โทรติดต่อได้ตลอดเวลาแล้วก็มีเพจ
อ๋อ มีเพจด้วย
เอ่อมีมีเพจด้วยมีเพจของบ้านดอนในเส้นทางท่องเที่ยวบ้านดอนในมีนะคะเพจแล้วก็อีกเพจหนึ่งก็จะเป็นเพจโอ้โหปูอร่อย
ค่ะ อา
ในเรื่องของอาหารทะเลเพจนี้ก็จะเป็นเพจที่ที่ยังเหมือน
แอ็กทิฟแล้วก็โพสต์
เหมือนยังไงโพสต์พวกอะไรเงี้ยกันอยู่กันอยู่
ให้คนเห็นว่ามีอะไร
เป็นประจำ
ทำอะไร กิจกรรมยังไงบ้าง
ใช่ใช่
ใช่ไหมคะแล้วเวลาเราจะไปนอนที่โฮมสเตย์ หรือว่าเราจะไปเที่ยว อย่างเงี้ย เราต้องจองก่อนไหมคะ?
จองค่ะ
อา
ส่วนใหญ่นักท่องเที่ยวจะโทรหาพี่ส้มแล้วพี่ส้มก็จะให้เขาให้เขาโทรตรงเลยโดยพี่ส้มจะบอกว่าทองกีฬาโฮมสเตย์ก็คือให้ท่องเที่ยวเนี่ยแต่ถ้าเกิดมาเป็นคณะนะผู้ใหญ่ส้มจะติดต่อเองแต่ถ้าเกิดมาเป็นครอบครัวเงี้ยแล้วโทรติดต่อมา
ค่ะ อืม ค่ะ
พี่ส้มก็จะให้เขาไปไปนี่กันเองเลย
อ่าลุยเลยสนุกสนุก
เหมือนว่าใช่ไปติดต่อกันเองเลยเพราะหนึ่งเขาจะมีค่ามัดจุ้งมัดจำอะไรเงี้ย
อ๋อได
อ่าเขาก็ไปคุยกันเองเลยเราก็ไม่ต้อง
้ ก็จองก่อนไว้ดีกว่า
ใช่เราก็ไม่ต้องมารับผิดชอบอะไรเยอะ
เนาะ โอ้โห
อ่าค่ะ
ฟังแบบนี้แล้วก็เชื่อเลยนะคะว่าคุณผู้ชมที่ยังไม่มี plan หรือว่าเอ๊ะคิดอยู่ว่าจะไปเที่ยวที่ไหนดีมีเวลาว่างก็น่าจะมีหนึ่ง list เอาไว้ในใจก็คือที่ชุมชนบ้านดอนในเนี่ยแหละค่ะก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้สุดท้ายนี้นะคะอยากจะให้พี่ส้มฝากถึงกรมส่งเสริมวัฒนธรรมด้วยนะคะเชิญค่ะ
ค่ะ ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะกรมส่งเสริมวัฒนธรรม ที่ มีวันนี้ให้นะคะมีวันนี้ให้กับ กับพี่ส้ม
ค่ะ
แล้วก็กับชุมชนตำบลแหลมผักเบี้ยของของพี่ส้มเลยนะคะขอบคุณจริงๆค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะแล้ววันนี้ทางรายการของเราก็ต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะคะสำหรับผู้ใหญ่บ้านนะคะคุณพี่ส้มของเรานะคะคุณอัจฉรีเสริมทรัพย์ค่ะผู้นำชุมชนบ้านดอนในจังหวัดเพชรบุรีที่นำเอาความรู้ดีๆนะคะกลเม็ดเคล็ดลับในเรื่องของการเสริมสร้างความแข็งแกร่งของชุมชนโดยการนำเอาการท่องเที่ยวเนี่ยมาช่วยเสริมฐานรากให้กับชุมชนเป็นการแบ่งและแชร์ประสบการณ์ให้เราได้ฟังกันและเชื่อเลยค่ะว่าคุณผู้ชมน่าจะชื่นชอบนะใครที่มีเวลาว่างอย่าลืมลองไปเที่ยวกันที่ชุมชนบ้านดอนในกันดูนะคะแล้วคุณจะประทับใจแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้นะคะกุ๊กกิ๊กแล้วก็พี่ส้มลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ